ชอบ
โย่
นี่คือเสียงจากเด็กวัด
พูดไกลๆยังดังไปเจ็ดวัด ได้ปะ
มาอันนี้ไว้ข้างหน้าไว้ข้างหน้ามอส
ขยี้ขยี้ไปเรื่อย
ขอบคุณครับพี่ ครับผมเราอยู่ที่บางสะพานประจวบคีรีขันธ์ครับ เรามีทริปจะไปลงใต้กันครับผม จริงๆก็มาถึงตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ แต่ก็เมื่อวานขี่รถกันอย่างเดียวเลย ไม่ได้ถ่ายเปิดคลิปไม่ได้ถ่ายอะไรเลย ก็ขออนุญาตมาเปิดเป็นวันนี้แทนนะครับ เดี๋ยววันนี้ เราก็ จะเดินทางกันต่อ เราก็จะมุ่งหน้าลงใต้ครับ โอเค เดี๋ยวเราเก็บของเสร็จนู่นนี่นั่น เดี๋ยวไปแวะปั๊มแล้วก็ เดี๋ยวเดินทางมุ่งหน้ากันต่อครับผม เจอกันครับ ตอนนี้นะครับก็ออกจากที่พัก มาแวะอยู่ปตทนะครับผม ก็กำลังจะเตรียมตัวออกเดินทาง ไปกินข้าวมันไก่
กินข้าวมันไก่เสร็จเราก็จะไปหาดใหญ่
<laughs>
สวยจริงมอสเนี่ยกูลงมอสกับแบบคันจอที่จองอะมอส
มา มาหาพี่จองมา
เดี๋ยวนี้เก่งซะด้วยนะจอง
ไม่ไม่ค่อยอยากขายเท่าไหร่เลยครับ
ตอนนี้นะครับผมก็เข้ามาในชุมพรเรียบร้อย แต่ระหว่างทางก็ เจอวิว สวยๆด้านหลังแล้วก็ มาแวะ ถ่ายรูปกันก่อน นะครับ นี่ครับ ตากล้อง
หนึ่งสองสาม
อื้อหือ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสวย ไปเรื่อยหนึ่งสองสาม
โอ้โห ตากล้อง สุดยอด
แอนอะ
เอ้ยเอ้ยได้ได้ได้อยู่มุมนี้ เอ้ยลูกตะกี้อะอยากได้
อยากได้แบบ
ถอยหลังไปหน่อย อยู่หลังแฮนด์น่ะ เออโอเคสวย
อันนี้คือที่ไหนอ่ะพี่ใหญ่ วัวลั่นเหรอ
ไหนพี่มอสซ้ายหรือซ้ายซ้ายเนี่ยเหรอ
I've fallen far now. The longest war with myself. A pretty face, a broken mess. I just don't know who I am. Where's the me I before you? Where's the me I never turn away, be the one to stay. Where is the me before you? I can't take this anymore. I gotta hit the brakes. Over and over, it was all so fake. You made me lose my mind, oh what a waste of time. Where is the me before you? The one that always swore to never turn away, be the one to stay. Where is the me before you? Where's the me I before you?
Where's the me? I never turn away, be the one to stay. Where is the me before you? I can't take this anymore. I gotta hit the brakes. Over and over, it was all so fake. You made me lose my mind, oh what a waste of time. I can't take this anymore. I gotta hit the brakes. Over and over, it was all so fake. You made me lose my mind, oh what a waste of time.
ข้าวมันไก่คุ้มภากรครับบอกว่าเป็นร้านดังของ อ่าสุสุเอ้ย ชุมพร ก็วันนี้มาลองนะครับ อร่อยครับ ข้าวเป็นข้าว ไก่เป็นไก่
หลังจากที่เราไป อ่าวบ่อเมามาครับ แล้วก็มาหาข้าวกินที่นี่ครับผมข้าวมันไก่ ร้านนี้เลยเขาบอกว่าเป็นร้านเด็ดของจังหวัด ชุมพร ร้านข้างหลังนี้เลยนะครับผม ชื่อร้านว่าข้าวมันไก่คุ้มภากรครับ ที่เด็ดจริงที่นี่ ครับหลังจากเรา กินข้าวมันไก่กันเรียบร้อยก็เตรียมความพร้อมเดี๋ยวเรากำลังจะมุ่งหน้าไป สุราษฎร์ธานีนะครับผม
สุราษฎร์ สุราษฎร์
สุราษฎร์ธานี ครับ พี่ๆเขาก็เตรียมความพร้อมกันนะครับผม สวัสดีเช้านี้ที่สุราษฎร์ครับผม ตอนนี้ก็ อยู่ที่สุราษฎร์ธานีกันแล้ว